สวัสดีครับ วันนี้พามาดูเชียงกงอีกที่หนึ่งนะครับ <laughs> ไม่ใช่เชียงกงครับ มันเป็นที่เก็บรถที่เก็บเครื่องมือที่ไม่ได้ใช้ นี่เหล็ก ไม่ได้ใช้นะครับ ใช้บ้าง แต่ก็ไม่ได้ใช้เยอะ ถังน้ำมันพันลิตรทำเองนะครับ ผมจะพามาดูหัววิกเตอร์อันนี้ ผมเก็บไว้อย่างดี เหล็กยังใหม่ๆอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้ซ่อมค่าซ่อมก็ประมาณ สองหมื่นถึงสามหมื่นครับ พอภายนงภายในมีครบนะฮะ เหล็กนี่ ยังดีอยู่เลยเหล็ก รถไม่ได้ชนเป็นหัวใหม่ๆออกมาได้ปีกว่า แต่ว่าทีนี้มันคล้ายๆมัน มันตะแคงนะครับ ตะแคงแล้วหัวไปโดนคันคอง โดนฝั่งโน้นครับ เบี้ยวมาฝั่งนี้ สียังแบบว่า เออ เคาะประผุได้หมดครับนี่ ดูภายใน ภายในยังเอี่ยมอยู่ สามารถแกะเฟอร์นิเจอร์ข้างในออก เอาตัวของเมกามาใส่ก็ได้นะครับ ถ้าใครอยากจะซื้อก็ผมก็ขายอยู่ประมาณห้าหมื่นครับ ตัวนี้นะ แท็กเก่า ไม่แท็กเก่า โซ่ยังดี เปลี่ยนเฉยๆ ถังน้ำมัน หัวเก๋งเก่า ที่แรกว่าจะขายนะครับ แต่ก็ไม่มีเวลาขาย กระจงกระจกนี่ใช้ได้หมด มันผุเฉยๆครับ มันเป็นรถน้ำมาเอาคอถ้อยเสียนะครับ ส่วนลำไยกำลังเป็นดอก มะขามหวาน เอาบ่มั่มสุกเลยนี่
พยายามก็ว่าขูดเนาะเอาเล็บขูด
ฮะ คัน คัน
ทุกคน
เออ มันก็ขูดเบิ่งแหล้วเนาะ ถ้ามันเขียวแสดงว่ามันสียังงามอยู่ นี่คันนี้เอาไปแต่งเฮ็ดเป็นรถบ้านบ่ รถนอนนะ
โอ้ยมีเวลาแต่งอีกบ่
นี่มันแคบบ่ เครื่องยังดี บ่มีแบต
มีเวลาแต่งอยู่เนี่ย
สิมาถอดเอาเบาะไปใส่คันนี้อยู่ เออ เบาะหนัง โอเคครับ